อ่ะเรื่องพร้อมยังตรงนี้พร้อมยังพร้อมแล้วอ่ะจะเล่าให้ฟังตำนานพื้นบ้านนายแรง บางคนรู้จักและบางคนยังไม่รู้จักเดี๋ยวเราจะมารู้จักกันนะคะ เรื่องมันมีอยู่ว่า นายแรงเนี่ยค่ะ ก่อนจะมาเกิดเป็นนายแรงเนี่ยเรื่องมันมีอยู่ก็คือมีผู้หญิงกับผู้ชายเขาอยู่ด้วยกันการละครั้งหนึ่งในเมืองพัทลุงรู้จักเมืองพัทลุงไหมคะ เขาบอกว่าคนจังหวัดนี้หน้าตาดี
ไม่จริงครับไม่จริงครับ
เอา
ไม่จริง
หน้าตาดีนะคะจริงๆมีสามีภรรยาคู่หนึ่งเขาแต่งงานกันมานานมากกว่า10 ปี แต่ก็ยังไม่มีลูกทั้งสองพยายามบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่น้อยกว่า5 ครั้งในการไปขอบนบานว่าฉันอยากมีลูก แต่ยังไม่สำเร็จค่ะพอไปหาท่านสมภารท่านสมภารบอกว่าให้ไปหยิบก้อนหินก้อนกรวดที่มีน้ำหนักไม่เกิน1 กิโลกรัมมา แล้วมาห่อผ้าขาว แล้วให้ตั้งจิตอธิษฐาน อ่ะเอาแค่ในหน้านี้ก่อนหน้านี้มีคำอสมการคำอะไรบ้างคะ
มากกว่า10 ปี
ใจเย็นๆนะ มีคำว่า มากกว่า10น้อยกว่า5 ครั้งแล้วก็ไม่เกิน1 กิโลกรัมอ่ะ ยกมาหนึ่งอันค่ะใครมั่นใจอันไหนอธิบายให้ครูฟังหน่อยว่าคำนั้นแทนด้วยสัญลักษณ์อะไรอ่ะภูวิทย์คำไหนคะ มากกว่าแทนด้วยเครื่องหมาย มากกว่าอ่ะภูวิทย์ ถามมาหนึ่งเลขที่ค่ะสุ่มเลขที่มาหนึ่งคนเลขที่ 5โอเคเลขที่5ไม่เกินแทนด้วยเครื่องหมายอะไรคะ ไม่เกิน น้อยกว่าเฉยๆเหรอคะ ใจเย็นๆตั้งสติไม่เกิน ไม่ อย่าแกล้งเพื่อนตั้งสติภูมิไม่เกิน1 กิโลกรัมคือ น้อยกว่าหรือเท่ากับโอเคอ่ะเรื่องไปต่อค่ะตอนนี้เขาอธิษฐานแล้วใช่ไหมคะแล้วผลปรากฏว่าท้องจริงๆค่ะแล้วก็คลอดลูกออกมาชื่อใส่เสื้อสีแดงออกมาเลยค่ะตอนคลอดออกมา ใส่เสื้อสีแดงแล้วก็จะไม่ค่อยฟังสักเท่าไหร่ มานั่งลง คลอดออกมาปรากฏว่าเด็กคนนั้นที่คลอดออกมาค่ะ คลอดออกมาปุ๊บกินข้าวเลยค่ะ น้ำหนักตัวเนี่ยค่ะมากกว่าเด็กทั่วไป น้ำหนักตัวไม่ใช่เขาเรียกอะไรอ่ะ ความใหญ่ความตัวมากกว่าเด็ก1 ปีตอนคลอดมาปุ๊บใหญ่กว่าเด็ก1 ปีแล้วก็กินข้าวอย่างน้อยวันละ3 มื้อ ปริมาณอาหารที่กินแต่ละมื้อมากกว่าผู้ชายทั่วไป2 เท่า แล้วกินนมแม่เกินวันละ10 ครั้ง นอกจากกินนมแม่แล้วนะคะ กินข้าวอย่างน้อย1กระทะใบบัว เด็กนะคะ ยังเป็นเด็ก และกินกล้วยครั้งละไม่น้อยกว่า10หวี ในนี้เอามา1คำค่ะ สาวๆ ใครดี ใครก็ได้ ยกคำอสมการให้ครู1คำ ภูมิเลือกอะไรค่ะ อ่ะช้าง เลขที่29ค่ะ ใครเอ่ย กรีนเอามา1คำค่ะ เอาคำไหนดี เอา ไม่น้อยกว่า กินกล้วยครั้งละไม่น้อยกว่า10หวี กินกี่หวีได้บ้าง ไม่น้อยกว่า10กิน10ได้11ได้ โอเค ประมาณนี้อ่ะ เล่าต่อ คราวนี้ พอเขากินเยอะอ่ะ คนสมัยก่อนอ่ะ เขาก็ลำบากถูกไหม เขาหาตังค์ได้ไม่ได้มากพอถูกไหมคะ เขาก็เลยคิดที่จะฆ่าลูก พ่อจะฆ่าลูก ก็เลยชวนไปที่ไปตัดต้นไม้ใหญ่ แต่ชวนไปตัดเพื่ออะไรคะ เพื่อถ้าตัดปุ๊บต้นไม้ล้มมาทับลูกตาย ครูก็สมมติว่าครูเป็นพ่อ ครูก็ตัดว่าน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 ตัดอยู่ แล้วก็เรียกลูกบ่าว มาเด้มาเด้มาเด้ จะตัดต้นไม้ มานี่มานี่ ผลปรากฏว่าต้นไม้เนี่ยค่ะ ต้นไม้เนี้ยเป็นต้นไม้ที่มีเส้นรอบวงไม่ต่ำกว่า5 เมตร ตัดลงมาล้มปุ๊บ นายแรงเดินมารับต้นไม้ไว้ และแบกต้นไม้กลับมาบ้าน ใช่ค่ะ แล้วประเด็นคือไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ พอเขาโตขึ้นเนี่ย เขาทำอย่างอื่นได้เยอะมากๆ เขาสามารถยกของหนัก 500 กิโลได้ เขาสามารถไปรบกับโจรได้ถึง 4 คน กินแลน อันนี้คือคำใต้เมื่อกี้เพื่อนบอกไปแล้ว แลนแปลว่าอะไรนะ ตัวเงินตัวทอง กินแลนวันละไม่น้อยกว่า 10 ตัว ชาวบ้านก็เลยเรียกคนนี้ว่านายแรงบ่าว โอเคไหมคะ เรียกว่านายแรง แล้วประเด็นคือ เขาก็เลยเอานายแรงเนี่ยค่ะ มาเป็นเจ้าเมือง นายแรงเนี่ยเป็นเจ้าเมือง แล้วนายแรงก็เดินทาง นายแรงอ่ะอยากไปนครศรีธรรมราช เดินทางจากสงขลา ไปนครศรีธรรมราช แต่พอไปถึงเขาเดินทางมามากกว่า7 วันแล้วนะ กว่าจะถึงนครอ่ะ แต่พอไปถึงไปไม่ทันค่ะ พิธีเขาทำพิธีเสร็จแล้ว นายแรงรู้สึกว่าแบบเสียใจ ก็เลยกลับมาที่สงขลา แล้วเอาสมบัติที่ใส่เรือมา เอามาทิ้งไว้ที่สงขลา แล้วตัดหัวตัวเอง ทับสมบัตินั้นไว้ ใช่ค่ะ ถ้าว่าเราเคยเห็นสถานที่นี้เขา คนแก่เขาเล่าว่าใต้นี้จะมีสมบัติถูกไหมคะ ถ้าใครเป็นลูกหลานที่แท้จริง จะผลักก้อนหินนี้แล้วเอาสมบัติได้ ถูกไหมคะ นี่แหละ แล้วตรงนี้ค่ะ ก็เลยเปลี่ยนเมื่อก่อนเขาเรียกตรงนี้ว่า เขานายแรง เปลี่ยนเป็นเขา900,000และทุกวันนี้เปลี่ยนเป็นเขาเก้าเซ่ง ไปดูนะคะ ลองไปเที่ยวดู สวยมาก เดี๋ยวนี้เขาถ่ายรูปกันแบบว่า ไปถ่ายรูปกันเยอะมากนะคะอ่ะสรุปเรื่องที่ครูเล่านี้มีคำอสมการคำอะไรบ้างอ่ะพูดมาได้มากที่สุดคำว่าอะไรบ้าง ไม่น้อยกว่า มากกว่า อย่างน้อย ไม่เกินคำเหล่านี้ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้มันมีการปรุงแต่งนิดนึงคือ จริงๆมันจะเป็นแค่คำปกติ แต่ว่าครูมาเพิ่มให้มันดูแบบว่ามีเรื่องราวเกี่ยวกับคณิตมากขึ้น โอเคไหมคะ จริงๆแล้วน้องลองสังเกตคำที่น้องพูดไป มันคือคำที่น้องใช้ในชีวิตน้อง ถูกไหมเช่นครูถามน้องว่าใครสูงไม่เกิน160คำนี้เราพูดกันตลอดเลยอะแต่เราไม่รู้ว่าคำนี้มันสามารถเขียนเป็นสัญลักษณ์คณิตศาสตร์ได้ โอเคไหมอ่ะคราวนี้เปิดหนังสือค่ะ ทำงานต่อใช่ค่ะ